พี่คิดว่าสำคัญในมุมคนทำงานแล้วกันคือเมื่อก่อนเราเป็นลูกน้องเราก็จะรู้สึกแบบหนึ่งตอนนี้เราแบบเรามีความเป็นหัวหน้าก็เราก็จะรู้สึกแบบหนึ่งว่าแบบเราจำเป็นมากๆที่ต้องเข้าใจในมุมเดียวกันว่าวันหนึ่งลูกน้องคนนี้ก็ต้องไปอันนี้อาจเป็นจุดสำคัญที่แบบเราก็ต้องคิดว่าแบบเฮ้ยเขาก็ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอด
อืม อืม
อันนี้พี่มองในมุมเจ้าของบริษัทแล้วกัน
อืม
พี่ก็จะรู้สึกว่าน้องทุกคนแม่งต้อง
ไปต่อ
คือพูดใจร้ายหน่อยคือมึงอยู่กับกูตลอดไม่ได้เพราะว่ากูเลี้ยงมึงได้แค่นี้
อืม <laughs>
<laughs> นึกออกปะคืออันนี้แต่พี่มันเจ้าของขนาดเล็กไงพี่ก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเขาโตเขามีโอกาสรับ
เออเออเออ อ่าอ่า อืม
อย่าไปยื้อโอกาสเขา
อืม
โอเคมีเขาเราสบาย
อืม
แต่ว่าไอ้เชี่ยระยะยาวชีวิตเขาลำบากแน่
อืม
ถ้าหมายว่ามองในมุมหัวหน้าต้องมองคิดเรื่องนี้ด้วยนะ เพราะมันจะลดอาการอกหัก
อืม
เมื่อถามว่าเราทำงานมาแบบโอ้โหทำงานเข้ามือขนาดเนี้ยแล้วแบบอยู่ๆวันหนึ่งเขาไปอ่ะแม่งลำบากหมดอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าถ้าเรายึดแต่ประโยชน์ตรงนี้เราก็จะเขาก็จะไม่มีโอกาสเติบโต
อืม
ต้องคิดแบบนั้น
ถูกต้องเนอะ
หรือบางออฟฟิศมันอาจจะเป็นอย่างนี้คือตำแหน่งมันตันโอกาสที่คุณจะโตอ่ะคือผมต้องออก
เออ
ดังนั้น
พี่ต้องลุกอ่ะไม่งั้นเก้าอี้
ดังนั้นมันมีสองอย่างคือถ้าให้มึงโตก
ไม่มี อืมู
ต้องไป
เออ
กูไม่ไป <laughs> มึงไปถูกแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อะไรเงี้ยมันมีหลายที่นะที่พี่คิดว่ามันเป็นแบบนั้นซึ่งเนี่ยมันก็เลยต้องทำความเข้าใจทั้งคู่
อ่า ครับ อืม